การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA รับผิดชอบพื้นที่ในการให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าทั่วประเทศ ยกเว้น กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ซึ่งมีระบบจำหน่ายเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการตัดต้นไม้ใกล้แนวระบบไฟฟ้า เพื่อป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้อง เนื่องจากต้นไม้มาแตะสายไฟฟ้า วิธีการตัดต้นไม้ที่ถูกต้องจะมีส่วนช่วยป้องกันต้นไม้มิให้เติบโตในทิศทางที่จะเข้าใกล้ระบบไฟฟ้า ซึ่งเป็นการป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในระยะยาวได้เป็นอย่างดี และเพื่อให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามด้วย แต่ต้นไม้แต่ละชนิดจะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ช้าเร็วแตกต่างกัน จากสภาพแวดล้อมและพื้นที่หน้างานแต่ละที่ พบว่าในบริเวณเดียวกันก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดอยู่ใกล้ระบบไฟฟ้า การตัดต้นไม้ใกล้แนวสายไฟฟ้าตามมาตรฐานของ PEA เป็นการตัดลิดรอนเพื่อชะลอการเติบโตของต้นไม้แต่ละชนิด โดย PEA ได้กำหนดระยะห่าง มาตรฐานและรูปแบบในการตัดต้นไม้ตามระดับแรงดันไฟฟ้า ปัจจุบัน การตัดต้นไม้ใกล้ระบบจำหน่ายในพื้นที่เขตเมือง เขตเทศบาล นอกเหนือจากระยะห่างตามมาตรฐาน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้ว ต้องให้ความสำคัญในด้านทัศนียภาพที่สวยงามด้วย PEA จึงได้นำรูปแบบการตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อความสวยงาม มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานด้วย ธรรมชาติของต้นไม้แต่ละประเภทแตกต่างกัน ขึ้นกับรูปทรงเดิม และประเภทของต้นไม้ ซึ่งในการตัดจะเริ่มจากการลดขนาดของต้นไม้ใหญ่ลง เพื่อให้ห่างจากระดับสายไฟฟ้า หลบแนวสายไฟฟ้า และตกแต่งกิ่งให้มีความสมดุลของรูปทรง ซึ่งนำมาใช้เป็นแนวทางมีดังนี้ หนึ่ง การตัดแต่งเพื่อยกระดับกิ่งล่าง เพื่อให้ความสูงของต้นไม้พ้นจากระดับสายไฟ สอง การตัดแต่งลดขนาดความกว้าง เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างต้นไม้กับสายไฟ สาม การตัดแต่งแบบบั่นยอดออก เพื่อรักษาระดับให้ต้นไม้อยู่ต่ำกว่าสายไฟ หลังจากที่ได้กำหนดรูปแบบรูปทรงของต้นไม้แล้ว มีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง กั้นพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความสะดวกในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่สอง Safety Talk ชี้แจงความปลอดภัย โดยหัวหน้าชุดตรวจสอบเครื่องแต่งกาย เครื่องมือ อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล สำรวจพื้นที่ปฏิบัติงาน ประเมินความเสี่ยง พร้อมแจ้งทีมงานว่า มีอันตรายใดที่ต้องระวังบ้าง ขั้นตอนที่สาม วิเคราะห์ และชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติงาน หัวหน้าชุดวิเคราะห์ว่าต้องตัดต้นไม้เป็นทรงแบบใด และชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติงาน ว่าทำตามขั้นตอนใดก่อน ตั้งแต่เริ่มจนเสร็จสิ้นกระบวนการ ขั้นตอนที่สี่ ปฏิบัติตามขั้นตอน ทีมงานประจำชุดปฏิบัติงาน ติดตั้งฉนวนครอบสายไฟฟ้า เริ่มตัดกิ่งที่ใกล้ระบบไฟฟ้า ให้ได้ระยะห่างตามมาตรฐานความปลอดภัย แล้วไล่ตัดแต่ละกิ่งที่ได้กำหนดไว้ในตอนชี้แจง โดยหัวหน้าชุดควบคุมการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด พร้อมกับตรวจสอบรูปแบบต้นไม้ ให้ได้ตามรูปแบบที่กำหนด เมื่อดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้เสร็จ ทีมงานจัดเก็บเศษกิ่งไม้ที่ค้างอยู่บนต้นไม้ และร่วงลงมาที่พื้นให้เรียบร้อย โดยการนำเข้าเครื่องบดหรือขนใส่รถเพื่อนำไปทิ้งในที่ทิ้งขยะ ขั้นตอนที่ห้า เก็บอุปกรณ์ คืนพื้นที่จราจร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ทีมงานเก็บอุปกรณ์เครื่องมือให้เรียบร้อย พร้อมเตรียมคืนพื้นที่จราจร
P E A. Light for Life.